สวัสดีครับท่านผู้ชมก่อนอื่นก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมที่ ห่างหายจากการ ไลฟ์ YouTube ไปนานถึงสองสัปดาห์เผอิญผมติดภารกิจบางอย่าง ที่ทำกับกลุ่ม เอฟ ซี เพื่อไทยอยู่ก็คือการไป ร่วมกันทำบุญกับบ้านเด็กกำพร้า ที่ จังหวัดนนทบุรีปากเกร็ดนะครับ ซึ่ง ไป ทำบุญ และบริจาคข้าวสาร และน้ำดื่มและก็เลี้ยงอาหารเด็ก พิการ เนื่องในวันคล้ายวันเกิดของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร ซึ่งจะ ถึงในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนนี้มั้งครับ ยี่สิบเอ็ด มิถุนาซึ่งตรงกับวันเสาร์ซึ่งแต่ว่าเผอิญทาง เอฟ ซี เพื่อไทยได้คุยกันแล้วว่าจะไป ทำบุญในวันที่ ยี่สิบ เพราะว่าวันที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยมันตรงกับวันเสาร์ ทาง สถาน ดูแลเด็กกำพร้าเนี่ยดูแลเด็กพิการ จะไม่มีเจ้าหน้าที่อยู่ มากพอที่จะให้อำนวยความสะดวก กับผู้ที่ไป เลี้ยงอาหารกลางวันและไปบริจาคข้าวสาร และน้ำดื่ม ฉะนั้นจึงได้คุยกันแล้วว่าให้ไป บริจาคในวันศุกร์ซึ่งมีเจ้าหน้าที่อยู่หลายคน ที่จะให้ความสะดวกและคอยดูแล ก็อยากจะเชิญชวน เอฟ ซี เพื่อไทยทุกท่านนะครับที่สนใจอยากจะร่วมทำบุญก็ มาบริจาค ผ่านทางบัญชีทางผมได้นะครับเพราะว่าผมจะได้รวบรวมเอาไป ซื้อข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็พวกน้ำดื่มเลี้ยงอาหารกลางวันเด็กกำพร้านะครับ เอ่อเด็กพิการ ทั้งกำพร้าทั้งพิการรวมอยู่ในนั้นจำนวนสามร้อยกว่าคน นะครับก็ ใครที่อยากจะร่วมบริจาค เพื่อ เอ่อ ช่วยเหลือเด็กกำพร้านะครับก็ บัญชี ผ่านมาทางผมก็ได้ ธนาคารกรุงไทย หมายเลขบัญชี หก เจ็ด สาม แปด เก้า สอง สาม หนึ่ง สาม เก้า ซึ่งเราไม่ได้ บังคับนะครับว่าใครอยากจะร่วมช่วยเหลือหรือไม่ก็ไม่เป็นไรร่วมส่งกำลังใจให้กับคุณยิ่งลักษณ์ก็อย่างดีนะครับ จะบริจาคสิบบาทยี่สิบบาทไม่มีปัญหาเราก็จะรวบรวมกันไป เป็นเงินจำนวนก้อนโตเพื่อจะไปได้สั่ง ข้าวสารอาหารแห้งและก็เลี้ยงเด็กเลี้ยงอาหารเด็ก พิการนะครับก็ขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ วันนี้เราก็จะมาคุยเรื่องการเมือง ก็ไม่ มีอะไรมาก ส่วนมากก็จะคุยเรื่องวันนี้ก็จะคุยเรื่องเกี่ยวกับ การปรับคณะรัฐมนตรี ซึ่ง มีโอกาสเป็นไปได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ว่าจะปรับคณะรัฐมนตรีแน่นอน โดยที่จะ เอ่อเพื่อไทยจะเอากระทรวงมหาดไทยกลับมาเพื่อดูแลเองเกี่ยวกับนโยบายปราบปรามยาเสพติด แล้วก็ สิ่งต่างๆที่กระทรวงมหาดไทยดูแลอยู่ ซึ่ง ใน กระทรวงมหาดไทยที่มีพรรคภูมิใจไทยคือคุณอนุทินดูแลอยู่เนี่ย ไม่ค่อยสนองนโยบาย ของ แกนนำพรรค ของเพื่อไทยนะครับว่า จะช่วยเหลือกันในการ พัฒนาประเทศ ซึ่ง ทางภูมิใจไทยที่ได้ดูแลกระทรวงมหาดไทย ก็ดำเนิน การทุกอย่างล่าช้าและก็ เป็นที่ ลำบากใจให้กับพรรคเพื่อไทย ฉะนั้นพรรคเพื่อไทยจึงจำเป็นจะต้อง เอ่อขอกระทรวงมหาดไทยกลับมาดูแลเอง ซึ่งก็เกิดปัญหามากมาย ซึ่งทาง ภูมิใจไทยก็ไม่ยอมที่จะคืนกระทรวงมหาดไทยให้กับพรรคเพื่อไทย เอาไปดูแล จึงมีการ ต่อรองกันเกิดขึ้นว่าถ้าหากเพื่อไทย เอากระทรวงมหาดไทยกลับคืนไป พรรคภูมิใจไทยก็จะ ขอ ไม่ร่วม รัฐบาลจะขอกลับไปเป็นฝ่ายค้าน ซึ่งแรกๆเนี่ย ทาง เอฟ ซี เพื่อไทยและทางประชาชนทั่วไปเนี่ย เข้าใจว่านายกรัฐมนตรีคุณอุ้งอิ้งเนี่ย คืออาจจะ ไม่รู้ทันเล่ห์เหลี่ยมของนักการเมืองรุ่นเก่าๆ ซึ่ง ใครๆเข้าใจว่าคุณอุ้งอิ้งเนี่ย ประสบการณ์น้อย ถึงกับ ไม่กล้าปรับคณะรัฐมนตรี แต่ในที่สุด ก็ปรากฏให้เห็นว่า ทางคุณอุ้งอิ้งเนี่ยยื่นคำขาดให้กับคุณอนุทิน ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง ซึ่งซึ่งจะถึงกำหนดในวันพรุ่งนี้เวลาบ่ายสามโมง ถ้าคุณอนุทินไม่ตอบรับ ว่าจะคืนกระทรวงมหาดไทย แล้วก็เอากระทรวง พาณิชย์ ไปดูแลแทน ถ้าคุณอนุทินไม่ตอบภายในวันพรุ่งนี้บ่ายสาม ทางคุณอุ๊งอิ๊งก็ยื่นคำขาดว่าจำเป็นจะต้องปรับ พรรคภูมิใจไทยออกจากการเป็นพรรคร่วมรัฐบาล ซึ่งทาง เอฟ ซี และ ประชาชนทั่วไป ก็ มีความกังวลเกี่ยวกับเรื่อง การปรับภูมิใจไทยออกจากการเป็นพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ย จะทำให้เพื่อไทยเนี่ย คะแนนเสียง ปริ่มน้ำซึ่งอาจจะดำเนินนโยบายหรือ ประชุมสภาหรือโหวต สิ่งต่างๆเนี่ย จะผิดพลาดเพราะว่า คะแนนเสียง ปริ่มน้ำ มีคะแนนเสียงมากกว่าฝ่ายค้านเพียงไม่กี่เสียง ซึ่งก็อยากจะบอกให้ทาง เอฟ ซี เพื่อไทยและก็ประชาชนทั่วไปที่สนับสนุนพรรคเพื่อไทยอยู่เนี่ย ให้หมดความกังวลใจได้ซึ่งทางคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย ได้คิดและตระหนักรอบคอบไว้อยู่แล้วว่าถ้าสมมุติภูมิใจไทยเนี่ย ไม่อยู่ร่วมรัฐบาลเนี่ยทางคุณอุ๊งอิ๊งและก็ มีที่ปรึกษา คน สำคัญคือคุณทักษิณชินวัตรเนี่ย เตรียมรับมือไว้หมดแล้วว่าการที่ถ้าคุณ อนุทินเนี่ย ไม่อยู่ร่วม รัฐบาล ก็จะมีเสียงสนับสนุน จากหลายๆฝ่ายที่ เตรียมการไว้แล้วเนี่ย จะมาสนับสนุนให้รัฐบาลมีเสียงเกินพอที่จะ อยู่เป็นรัฐบาลบริหารประเทศได้ครบเทอม ซึ่งก็ไม่ต้องกังวลนะครับว่า ทางพรรคเพื่อไทยจะมีปัญหาเรื่องเสียงปริ่มน้ำหากภูมิใจไทย ไม่ยอมรับ การคืนกระทรวงมหาดไทยให้กับเพื่อไทยและก็ขอออกจากการเป็นพรรคร่วมรัฐบาลนั้นก็ขอให้ เอฟ ซี และ คนที่สนับสนุนพรรคเพื่อไทยเนี่ย หมดความกังวลไปได้นะครับว่า เสียงของเราจะ ปริ่มน้ำมากเกินไปก็ไม่ต้องกังวลครับเพราะว่าทางพรรคเพื่อไทยและคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย ได้ตระหนักและคิดไว้รอบคอบแล้วและเตรียมการไว้หมดแล้วหากพรรคภูมิใจไทยออกจากการเป็นพรรคร่วม พรรคเพื่อไทยก็เตรียมจัดสรรตำแหน่ง ของภูมิใจไทยไว้เรียบร้อยหมดแล้วแล้วก็ เตรียมการเรื่องการ หาเสียงผู้สนับสนุน รัฐบาลไว้เรียบร้อยหมดแล้วก็ ให้หมดกำลังใจถ้าหาก ต้องเข้าใจว่า คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย แกเป็นคนที่รอบคอบแล้วก็เป็นคนประนีประนอม ก็ถ้าหาก ออกมาพูดในทำนองนี้ให้โอกาสกับพรรคภูมิใจไทยและให้เวลา สี่สิบแปด ชั่วโมง กับภูมิใจไทยไว้ว่าหาก ไม่ให้คำตอบก็จะปรับออกจากการเป็นพรรคร่วมนั้น คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยเป็นคนที่รอบคอบแล้วก็เป็นคนประนีประนอมเนี่ยเขาคิดทางหนีทีไล่ไว้หมดแล้วหากพรรคภูมิใจไทยเนี่ย จะขอออกจากการเป็นพรรคร่วม ก็ ไม่มีปัญหา แต่ผม ในส่วนตัวนะครับ ผมคิดว่าพรรคภูมิใจไทย คงจะยอม อยู่เป็นพรรคร่วมต่อไปและก็ยอมคืนกระทรวงมหาดไทยให้กับเพื่อไทย เพราะว่า ตอนนี้ปัญหาของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยมีมากมายเหลือเกิน อย่างเช่น เอ่อ เรื่องฮั้วสวซึ่งมีหมายเรียก กลุ่มเจ็ดเนี่ย มีผู้เกี่ยวข้องเป็นถึงคณะกรรมการของพรรคเลขาธิการพรรคแล้วก็ผู้ที่อยู่ นอกพรรคซึ่งมันผิด ผิด หลายอย่างนะครับคือเราไม่ไปพูดถึงดีกว่าก็คือถือว่าตอนนี้ภูมิใจไทยเนี่ย มีปัญหามากมายซึ่ง จะต้องแก้ไข อาจจะมีปัญหาถึงกับการโดนยุบพรรคเพราะว่ามีคณะกรรมการและเลขาธิการพรรคหัวหน้าพรรคไปเกี่ยวข้องกับการหัวสวนะครับซึ่งจะทำให้มีการ ผิดกฎหมาย การเลือกตั้งก็จะทำให้มีการ อาจเกิดการยุบพรรคได้ นะครับ แล้วอีกปัญหาหนึ่งถ้า พรรคภูมิใจไทยเนี่ยตัดสินใจที่จะเป็นฝ่ายค้านเนี่ยโดยไม่ร่วมรัฐบาลเนี่ยปัญหาจะตามมาเกิด หลายหลายอย่างอย่างเช่น คดีเขากระโดงเนี่ย ซึ่ง ภูมิใจไทยก็ มีโอกาส จะมีปัญหา กับคดีเรื่องเขากระโดง ได้แล้วก็ยังจะมีอีกหลายเรื่องตามมาเช่นการเอาถนนหลวงไปเป็น สนามบิน เล็กชั่วคราวเพื่อ เพื่อประโยชน์ให้กับธุรกิจของครอบครัว ซึ่งอาจจะมีปัญหาตามมาอีกหลายๆเรื่อง ฉะนั้น ภูมิใจไทยเนี่ย ต้องคิด และ รอบคอบว่าการที่จะออกไปออกจากการเป็นพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ย มันจะเกิดปัญหาหลายๆอย่าง ฉะนั้นผมมั่นใจแล้วว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยจะต้องยอม คืนกระทรวงมหาดไทยให้กับพรรคเพื่อไทยและก็ยังอยู่ร่วมรัฐบาลต่อไปเพื่อความปลอดภัยของตัวเองและพรรค ซึ่งมีคดี หลายๆเรื่องตามมาซึ่ง เป็นคดีที่รุนแรงทั้งนั้น ฉะนั้นผมมั่นใจว่า อาจจะไม่ถึง สี่สิบแปด ชั่วโมงอาจจะเป็นภายในวันนี้ล่ะ ที่ทางพรรคภูมิใจภูมิใจไทยเนี่ยจะตอบรับ ข้อเสนอของพรรคเพื่อไทยทุกอย่าง ฉะนั้นก็ หวังว่า เอฟ ซี เพื่อไทยและคนที่สนับสนุนพรรคเพื่อไทยสบายใจได้ว่าการตัดสินใจของคุณอุ้งอิงซึ่งแต่ละคนเนี่ยปรามาสว่า อ่อนการเมืองและก็รู้ไม่ทันเล่ห์เหลี่ยมของพวกนักการเมืองเก่าๆซึ่งก็ให้รู้แล้วว่าคุณอุ้งอิงไม่ใช่ คนที่จะปรามาสได้ง่ายๆนะครับ ก็ การที่ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อ ว่าตัดสินใจให้เวลาภูมิใจไทย สี่สิบแปด ชั่วโมงเนี่ยถือว่าเป็นคำเด็ดขาด ตัดสินใจแล้ว ด้วยตนเองฉะนั้น ก็ รอดูนะครับว่าพรรคภูมิใจไทยจะให้คำตอบ มาว่าอย่างไรซึ่ง การที่พรรคภูมิใจไทยออกมาแสดง acting หลายๆอย่างเช่นการเอาสส ของ บางพรรคมาร่วมรับประทานรับประทานอาหารและโชว์ภาพให้สื่อเห็นและให้ประชาชนทั่วไปเห็นเนี่ย ว่าตัวเองเนี่ยสามารถรวบรวมสสมาอยู่ในฝ่ายตัวเองเนี่ย มากพอที่จะ ล้มรัฐบาลได้ ซึ่งก็ อยากให้ประชาชนและ เอฟ ซี เพื่อไทยเนี่ย มั่นใจว่าการที่คุณอุ๊งอิ๊งออกมาตัดสินใจประกาศออกให้เวลากับภูมิใจไทย สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้ซึ่งรับรองว่า จะต้องมีความมั่นใจในเสียงสสในสภา ว่าจะมีมากพอที่จะ ดูแลการ เป็นรัฐบาลจนครบเทอมได้ก็ รอดูและรอติดตามนะครับวันนี้ผมก็ คงจะขอพูดเพียงเท่านี้และก็ขอ ปิดท้ายด้วยการ ขอโทษพี่น้องท่านผู้ชมที่ห่างหายจากการ มาพูดรายงานข่าวใน YouTube นะครับก็ อยากจะให้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเช่นเคยนะครับ และสุดท้ายก็ เชิญชวนประชาชนพี่น้อง เอฟ ซี ที่ ยังรัก และศรัทธาคุณยิ่งลักษณ์เนี่ย มาช่วยกันร่วมด้วยช่วยกัน ทำบุญบริจาคข้าวสาร น้ำดื่มและก็เลี้ยงอาหารเลี้ยงอาหารกลางวันให้กับเด็กพิการ เพื่อเป็นบุญกุศลให้กับทางคุณยิ่งลักษณ์ด้วยแล้วก็ผู้ที่เกิดในเดือนมิถุนายนนี้ด้วย ก็ ใครอยากจะร่วม ด้วยช่วยกันก็อย่าลืมนะครับบริจาคเข้ามาทาง บัญชีกรุงไทย หก เจ็ด สาม แปด เก้า สอง สาม หนึ่ง สาม เก้า ชื่อปฏิญญานะครับก็ จะร่วมด้วยช่วยกันเท่าไหร่ก็ไม่มีปัญหานะครับเราก็จะรวบรวม ผู้ที่บริจาคมาเล็กๆน้อยๆมารวบรวมกันให้เป็น จำนวนเงินก้อนเพื่อจะสั่ง ข้าวสารอาหารแห้งและก็น้ำดื่มแล้วก็ สิ่งต่างๆเพื่อไปบริจาคให้กับ เด็กกำพร้านะครับก็ ขอขอบคุณไว้ล่วงหน้านะครับก็วันนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ